บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีอันนี้ฟังไว้ก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับข้อสรุปคาดว่าจะได้รับไร่ละห้าร้อยบาทแล้วก็ปุ๋ยคนละครึ่งอีกห้าร้อยบาทค่ะหลังจากที่สำหรับซื้อปุ๋ยกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเรื่องนี้นะคะยังต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงินลงมาและในส่วนของความคืบหน้ายังต้องรอทางรัฐบาลสรุปอีกครั้งหนึ่งคุณพิชัยชุนหาวิชระยืนยันว่าอย่างไรก็จะเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคะกับเรื่องนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ
รัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นะคะคุณผู้ชม ซึ่งสี่มาตรการนี้ตรงจุดตรงใจตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรชาวนาหรือไม่นะคะ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง และก็กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ก็รอการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ซึ่งทางรัฐบาลโดยคุณพิชัยชุนหวิชระ ก็ยืนยันว่าไม่ได้ยกเลิกนะคะ แต่ให้กลับไปทบทวน แล้วก็เตรียมที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไรก็จะช่วยเหลืออย่างแน่นอนค่ะ มาดูเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะ ปีนี้รัฐบาลมีการเคาะออกมาจากการประชุมนบขเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ โดยมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็เป็นประธานในการประชุม แล้วก็มีมติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังออกมาทั้งหมด สี่ มาตรการด้วยกันนะคะ ซึ่งจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา แต่ต้องถามว่าตรงจุดตรงใจหรือไม่ เพราะว่างบประมาณในครั้งนี้ในการช่วยเหลือกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณวิทยากรมณีเนตรนะคะ อธิบดีกรมการค้าภายในก็มีการเปิดเผยในที่ประชุมนบขนะคะ ถึงสถานการณ์ข้าวโรค แล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ผ่านสี่มาตรการด้วยงบประมาณที่มีการอนุมัติออกมาจากนบขทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งในส่วนของสี่มาตรการวงเงินงบประมาณในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งค่ะ ในส่วนของมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า โดยให้เกษตรกรเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางตนเองนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงห้า เดือน ได้รับข้าวฝากเก็บอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันค่ะ มีเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านตัน โครงการที่สองจะเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ส่วนโครงการที่สามเป็นโครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นะคะ ส่วนโครงการที่สี่อันนี้น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ รอคอยการสนับสนุนช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าค่าเก็บเกี่ยวที่เรารู้จักดีนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม โดยนบขสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่ค่ะโดยให้การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา สาม ขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือ สนับสนุนเงินให้แก่เกษตรกรในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทนะคะไม่เกินสิบไร่หรืออยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อคนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมต่อครัวเรือนนะคะด้วยวงเงินงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทส่วนสองจะเป็นการสนับสนุนเงินค่ะในส่วนของค่าปัจจัยด้านการผลิตผ่านแอปพลิเคชัน บี โอ ซี Mobile น่าจะเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งไหมอันนี้ไม่แน่ใจต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะของทางธนาคารธกสซึ่งสามารถซื้อปัจจัยด้านการผลิตจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในอัตราห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินสิบไร่นั่นเองค่ะส่วนสามนะคะก็จะช่วยเหลือเงินให้กับเกษตรกรในการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่นะคะหรือประมาณหนึ่งล้านไร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมหรือว่า เก้าจุดแปดห้า ล้านไร่ด้วยวงเงินงบประมาณตรงนี้นะคะก็จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะคุณผู้ชมซึ่งทั้งนี้จะต้องมีการนำเสนอในส่วนของนบข.ก่อนเสนอครม.พิจารณาต่อไปแล้วก็มอบหมายให้ทางกรมการค้าภายในร่วมกับธกส.จะทำโครงการเพื่อเตรียมที่จะเสนอในลำดับต่อไปค่ะในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจหรือไม่คะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะและลำดับต่อไปติดตามในส่วนของข้าวนาปลังค่ะไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะได้เมื่อไหร่ตามกันเลยค่ะ
เกษตรกรชาวนาเห็นด้วยไหมคะที่ประชุมนบขชุดใหญ่มีการประชุมเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมโดยมีคุณพิชัยชุนหวิชรารองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งในส่วนของประเด็นในการประชุมก็จะมีในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทตอนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากนบขชุดใหญ่เพราะว่าส่งให้กลับไปทบทวนในเรื่องของคณะอนุกรรมการฝ่ายการผลิตของทางกรมการข้าวแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาใหม่ซึ่งนำกลับมาทบทวนนะคะซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในครั้งนี้ที่ประชุมนบขครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งพี่น้องเกษตรกรชาวนาเรื่องไร่ละ หนึ่งพัน บาทยังไม่เคาะรอทบทวนอีกครั้งหนึ่งคาดว่าจะเกิดความล่าช้าแล้วก็จะนำกลับมาประชุมอีกครั้งหนึ่งภายในต้นเดือนหน้าค่ะคุณผู้ชมส่วนเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีอันนี้ฟังไว้ก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับข้อสรุปคาดว่าจะได้รับไร่ละห้าร้อยบาทแล้วก็ปุ๋ยคนละครึ่งอีกห้าร้อยบาทค่ะหลังจากที่สำหรับซื้อปุ๋ยกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเรื่องนี้นะคะยังต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงินลงมาและในส่วนของความคืบหน้ายังต้องรอทางรัฐบาลสรุปอีกครั้งหนึ่งคุณพิชัยชุนหาวิชรายืนยันว่าอย่างไรก็จะเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคะกับเรื่องนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ